นี่ สวัสดีค่ะ นี่ก็ผู้ใหญ่นิ่มเพิ่นกำลังเปิดร้านค่ะ นี่ค่ะ ร้านของผู้ใหญ่นิ่มมีนมเย็นชาเย็น เรียบร้อยเบิดทุกอย่างผู้ร้านก็ความคักก็ตอบน้อยผู้เอ็ดคักก็ได้ผู้ทั้งเพ่งก็ผู้
มาเนี่ยกินได้
โอ้
โอ้ยครับ
สวยงาม ร้านเพิ่นก็สวยงาม มีนางกวักสองเลย โอ้เห็นที่แล้วเนาะลุ่งแล้วลุ่งแล้วนางกวักกวักเนาะนี่ผู้ใหญ่นิ่มเปิดร้านเรียบร้อย นี่ร้านผู้ใหญ่นิ่ม
เออรวมเงินเก็บขาย
ผู้ใหญ่นิ่มเปิดร้านกับลูกค้าหลายเลยเด้อนี่อ่าโอ้ยหูจักได้นี่เอ็ดตะหึงเนาะผู้ใหญ่นิ่มเนาะลูกค้าหลายทันทีเลย คลิปคนเขานี่โอ้เบิ่งหลาเล่าหลายเด้อนี่ขายดีบ่ผู้ใหญ่นิ่ม
สวัสดีอยู่ครับ
นั่นขายดีอยู่ครับว่าโอ้เพิ่นได้ของดีบ่นางกวักสอง <laughs> องค์เข้ามาแต่เลอ <laughs> ปั่นเท่าเนี่ยเอามาแต่เลอโอ้เจ๋วแท้
โอ้พอดีกระไดเงินกระไดทอง
<laughs> บ่
กวักเงินกวักทอง
โอ้โอ้โอ้มีวิธีเด้อเนาะเออมีเคล็ดลับเด้อควักเงินควักทองคักคือเด้ของเพิ่นนะโหถวายกล้วยอย่างดี พี่น้องเอ้ยว้าเจ๋วขนาด เออเฮ็ดเลาะทางนี้ฮั่นโอ้ยคักเจ๋วเป็นเจ๋วร้านเพิ่นก็สะอาดสะอ้าน โอ้โห
ยังบ่ได้เก็บ
สะอาดสะอ้านงานพ่อได้เก็บนั่นแหล้วคักเพิงเอ็ดเอาออกเอาเลยบ่นี่หรือจ้างเขา
จ้างเขา
หลายเฮาเลย
ห้าพัน
โอ้เจ้าความคักเนาะเป็นเล็กทั้งหมดการล็อกเรียบร้อย สบาย เอ็ดหน้าเฮินผู้เจ้าไฟก็สะดวกสบาย น้ำก็สะดวกสบาย อืม เพิ่นได้ของดีแล้วแด้เพิ่นได้ขายดี โอ้ยเราได้เห็นผู้ใหญ่นิ่มหานางกวักแล้วผู้ใหญ่นิ่มเลย <laughs> นางกวักถวายกล้วย เออ
กล้วยนมเปรี้ยว
นี่ เออ กล้วยนมเปรี้ยว อ๋อ อืม เคล็ดลับสูตรนี้เอามาจากไหน
ฮะ
เคล็ดลับสูตรนี้เอามาจากไหน
ได้มาแต่ปู่ย่าตายาย
โอ้ ได้มาแต่ปู่ย่าตายาย โอ้ ให้ย่าหนิงเฮียนหน่อยเด้อ
จ้า
จ้า จะไปซื้อมาทำเหมือนผู้ใหญ่นิ่มก่อนเด้อ นี่ โอ้เคล็ดลับมาแต่ปู่ย่าตายาย นางกวักสององค์ซื้อจากใส่ผู้ใหญ่นิ่ม
บูชาเอา
บูชาเอา อ๋อ เอาวัดเลย
ฮะ
เอาวัดเลย
ครับพุทธสกุล
อ๋อผู้สาวที่วัดสกลอืม อ๋อคักดีเนี่ย นี่ ส้มตำด้วยเด้อมีส้มตำมีพระเอก
ตำช้า
ตำซา
ตับซั่ว
เอ่อตำซั่วแล้วก็นมเย็นชาเย็นพวกนี้บ่
ครับ
อ๋อกาแฟพวกนี้บ่
กาแฟ โอวัลติน
อ๋อ อ๋อ มีพร้อมหมดเออเป็นผู้ใหญ่ก็มี รายได้เพิ่มอีกเด้อวันนี้ อ้าวหา
ดังไปนานแล้ววะเจ๊
หารายได้เพิ่มฮะ
แห้งดังไปนานเฮาแห้ง
เนาะเออ จะมาพึ่ง บารมีผู้ใหญ่ด้วยนี่แหละ พึ่งบารมีหมดทุกคนนั่นแหละโดดไปพุ่นโดดไปพี่พอได้คลิปดังพอได้คนติดตามด้วย ช่วยกันด้วยดันกันด้วยนะเมียผู้ใหญ่นะ
จ้า
จ้าขอบคุณค่ะนี่เมียผู้ใหญ่ก็ล้างหุง ให้เมียผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่ละดันเพราะว่า เพิ่นก็ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เด้ของบ้านเฮา
ก้อยแล้วบ่เฮ้ย
จ้าจ้าจ้า นี่ เมียผู้ใหญ่ก็ล้างเต็มที่ละทำ ส้มตำสุดยอดฝีมือย่าหนิงก็เคยมา เอาสูตรน้ำเพิ่นแล้วเพิ่นให้สูตรไปแล้วก็ไปตำขายทีหนึ่งเขาก็บอกว่าแซ่บได้เฮ้ย เออแล้วก็พอดีไปขายเสื้อผ้าซะตอนนั้นขายแล้วอีนายซุ่มนั้นมามาแล้วนำมากินตำหุ่งพลอยเด้อเฮ้ยเขาก็ได้สูตรน้ำเจ้าแหละ
ย่าที่บอก ถ้าอร่อยนะคะ
อ่าสูตรจากเมียผู้ใหญ่นี่แหละไป อ่าค่ะคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
นี่ได้การละเฮ้ย
หวัดดีค่ะแล้วคลิปหน้าคลิปหน้าติดตามใหม่นะคะขอบคุณค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ